UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดณตอนนี้ เพียงแค่วันละ 8 บาทเท่านั้น เปิดบัญชีเกมได้หลายอัน run เกมได้อย่างอิสระในเวลาเดียวกัน บอทได้ทั้งวันไม่มีสายหลุดออนไลน์เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านหรือที่ทำงาน หมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม เปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดี CPU ร้อน เพียงวันละ 8 บาทเท่านั้น ถูกกว่าค่าไฟอีก รองรับทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS PC และเว็บเบราว์เซอร์ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วใส่โค้ด Silver เพื่อรับเพชรและใช้เป็นส่วนลด 35 บาทได้เลย การเล่นเกมก็จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเพื่อนๆ นี่แหละครับ UgPhone
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบักกี้บาร์ที่ Channel Vertex XD Roga คลิปนี้ครับเป็นคลิปที่มีคนถามผมเข้ามาเยอะมากกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือคลิปการลงดันแทมปัสนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับเรามาพูดถึงดันนี้กันก่อน ดันนี้เนี่ยเป็นดันที่มีมานานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ค่ายเก่า patch เก่าเลย ผู้เล่นเก่าๆจะรู้พิษสงของดันนี้ดีครับ เป็นดันที่จบยากมากๆเลยนะครับ เต็ม 5 ดาวผมให้ 4 ดาวเลยความยากของดันนี้นะ ผู้เล่นระดับ top เนี่ยนะครับของเซิร์ฟเก่าค่ายเก่าเนี่ย ลงดันนี้ยังลำบากนะครับ เลือดแม่งไหลเป็นน้ำกดยาทิ้งกันเป็นว่าเล่นนะ กว่าจะจบได้หรือบางทีก็จบไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามาที่ค่ายใหม่เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เวอร์โกเจ้าดันนี้นะครับ มันถูกทำให้ nerf ลงหรืออ่อนลงนั่นเองนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีโอกาสจบดันได้ง่ายขึ้น หลักๆนะครับ ที่ผมจะบอกก่อนเลยก็คือ 1 ครับ เราต้องมีทีมที่ดีครับ แต่ละตำแหน่งรู้หน้าที่ของตัวเองครับว่าต้องทำอะไรเมื่อไหร่ใช้ buff ยังไง debuff ยังไง 2 ครับ เราต้องมีเขาเรียกว่า item ครับ พวกยาต่างๆ แม้กระทั่งชุบเลยนะครับ ไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ อย่าไปแบบบางทีเพื่อนทำ damage กันอยู่เราตายปุ๊บไปกดเกิด โอ้โห มึงชิบหายกันทั้งตี้ และสุดท้ายครับก็คือเทคนิคการลงแน่นอนครับผู้เล่นใหม่ๆ ยังไม่ทราบเทคนิคแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันว่าเทคนิคมีอะไรบ้าง จุดที่เราสามารถซื้อเจ้าบัตรดันนะครับ ไว้ลงดันแทมปัสเนี่ยเราซื้อตรงไหนก็คือภาพนี้เลยครับ เราจะซื้อที่เมืองบัตดี้ไอซ์ครับ คนขายเป็น NPC ตะแก่คนนี้นะ เราก็ซื้อบัตรไปนะครับ1ใบ หรือจะลงกี่รอบก็แล้วแต่แหละ ทีเนี้ยทางลงดันเนี่ยจะอยู่ที่ map Undead Ground ครับ item ที่ตกภายในดันครับไฮไลท์สุดๆของดันนี้ก็คือแหวนแทมปัสครับ มันเป็นแหวนที่อัปเกรดมาจากแหวนคิลเลียนอีกทีหนึ่งแหวนคิลเลียนก็คือแหวนดัน105ซึ่งแหวนแทมปัสเนี่ยเวลา drop จะ drop จากตัวบอสเลยนะครับ ไม่ใช่กล่อง พอตกมาปุ๊บจะได้เป็นวัตถุดิบครับ ซึ่งนำไป craft ที่ Port Lux นะครับ ดูตามภาพได้เลยนะครับ ไป craft ที่ Port Lux โดยมีวัตถุดิบตามนี้ แล้วคุณก็ craft ครับ จะได้เป็นแหวนแทมปัสขึ้นมา ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมเยอะนะครับ ไฮไลท์จริงๆใน stat ของแหวน Tempus ก็คือ penetration ครับหรือค่าเจาะเกราะซึ่งทำให้แหวนวงนี้มีประสิทธิภาพมีอานุภาพเนี่ยเป็นน้องๆแหวนวันเกิดกันเลยทีเดียวนะครับความรุนแรงของมันฉะนั้นเป็นแหวนที่สำคัญมากๆที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีและควรจะลงไปหากันหรือถ้าลงไม่ไหวก็มึงก็ซื้อเอาละกันเรื่องของมึงนะครับ ทีนี้ฮะเรารู้รายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับดันหมดแล้วเราไปดูวิธีการลงกันบ้างซึ่งผมจะบอกไว้อย่างละเอียดเลยว่า ตรงไหนข้ามได้บ้างตรงไหนต้องทำอย่างไรเพื่อเอาชีวิตรอดหรือให้เสียเลือดเสียเนื้อน้อยที่สุดนะครับยังไงก็ฝากรับชมด้วยผิดพลาดตรงไหนขออภัยล่วงหน้าครับไปรับชมกันได้เลยครับ คราวนี้เรามาอยู่ในดัน Tempus นะครับหรือ Tower of the Dead B3F นะครับซึ่งเดินเข้ามาเนี่ยเราก็ มี quest ให้คุยนิดหน่อยฮะตรงศพนะครับแล้วก็ที่เสาไฟแล้วกลับมาที่ศพอีกครั้ง จุดตรงนี้ครับ ลูกกรงเนี่ยมันจะหล่นลงมาเรื่อยๆ ให้เราเนี่ยยังไม่ต้องรีบทำ damage ครับก็คือพยายามลากมอนรวมนะครับลากมอนรวมก่อนแล้วก็ตีทีเดียวครับจะแปลงหรือไม่แปลงก็ได้แล้วแต่ความไวของแต่ละคนนะ ของแต่ละปาร์ตี้ด้วยครับอย่างผมก็จะเริ่มแปลงกันเลยแล้วก็ลากแบทไปยันบอสเลยนะครับก็ตีไปเลยตีครบครับ บอสแรกจะเกิดให้อ้วนตัวนี้ มันจะเดินเข้ามาหาเราบอสตัวนี้ ไม่มีสถานะผิดปกติใดๆที่เราต้อง ระแวง ก็ตี burst damage ไปได้เรื่อยๆครับ กล่องที่อยู่ก่อนหน้านี้นะครับมันจะยังตีไม่ได้จนกว่าบอสจะตายพอบอสตายเราถึงจะเดินย้อนกลับไปตีกล่องแล้วก็มาตีกล่องใบนี้อีกหนึ่งใบนะครับเป็นทั้งหมด2ใบคุย quest ตรงนี้ครับเมื่อเข้ามาในห้องนะฮะรอให้เพื่อนที่ช้าสุดเนี่ยเข้ามาในห้องให้ครบก่อนนะครับแล้วทำการคุย ตู้หนังสือซึ่งตรงนี้นะครับเวลาตีบอสเนี่ยอีลีนาเอสเตล่าเนี่ยเราจะต้องทำการยืนอยู่บนพรมเท่านั้นนะครับอย่าออกไปข้างนอกตรงที่เป็นรูปปั้นมิเช่นนั้นจะโดนลูกไฟยิงมาจากที่กำแพงนะครับแรงมากนะ damage เนี่ยโคตรแรงเลย พยายามอยู่แต่บนพรมนะครับ ตรงนี้จะตีบอสเนี่ยอีลีนาเอสเตล่าเนี่ยอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือเราจะพยายามเก็บลูกมันทั้งหมดก็ได้ ซึ่งตรงนี้มันจะมี quest อยู่นิดนึงก็คือ ไม่ใช่ quest หลักหรือ quest สำคัญเป็น quest ที่เราสามารถข้ามได้นะครับก็คือตีลูกครบ10ตัวแล้วเรามาคุยกับแท่นหนังสืออันนี้ ถ้าเกิดเราตีลูกไม่ครบ10ตัวเราจะคุยแท่นหนังสือไม่ได้ก็คือ แล้วแต่คนละกันว่าจะทำหรือไม่ทำ quest นี้ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องตีลูกมันครับตีแต่อีลีน่าแล้วก็ข้ามมาเลยพอเลยมาถึงจุดนี้นะครับให้ลากมอนครับมันจะเป็นทางแยกซ้ายขวาให้คนนึงไปลากมอนทางซ้ายอีกคนนึงลากมอนทางขวาครับแล้วมาบรรจบกันตรงกลางตรงนี้ เมื่อเราลากเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะทำการรวมเป็นกองเดียวแล้วก็ให้เราตีเรื่อยๆเลยครับตรงนี้ให้เราตีได้เรื่อยๆนะฮะ ตีไปตีมาเนี่ยนะ พอโดนตัวจริงเนี่ยบอสเนี่ยตัวชวาร์เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาครับให้เราทำการตีตัวชวาร์ทิ้งซะ เพื่อจะเขาเรียกว่าอะไรอะเข้าไปยังห้องถัดไปนะครับ อย่าลืมเปิดกล่องด้วยนะฮะ ห้องนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยพอเข้าห้องนี้มาปุ๊บเนี่ยชอบยืนแปลงคาบันได มึงอย่าไปยืนแปลงคาบันไดนะครับให้ลงมารวมข้างล่างก่อน ถ้าเอา safe safe เลยคือลงมารวมกันข้างล่างแล้ว combo ตีมอนให้เหลือน้อยที่สุดแล้วค่อยแปลง หรือถ้าใครมั่นใจใน damage ตัวเองว่าเร็วมากๆสามารถแปลงเลยก็ได้ตั้งแต่มอนเริ่มเกิด แต่ระวังให้ดีนะครับสายเวทถ้าวิ่งเข้ามาก่อนสายดาบเนี่ยมอนจะวิ่งเข้าไปรุมแล้วอาจจะตายโดยที่เรายังแปลงร่างไม่เสร็จก็ได้ พอบอสเกิดครับบอสตัวเนี้ยต้องวางแผนดีๆตี้ไหนตีเร็วจัดๆห้ามใช้สาบวอห้ามใช้ buff สำคัญสำคัญกับบอสตัวนี้นะครับให้ตีแบบ damage ดิบๆเลยแล้วก็ debuff ทั่วๆไปอย่า burst damage แบบเต็มที่นะครับถ้าตี้ไหนตีเร็วนะแต่ถ้าตี้ไหน damage ไม่ไวมากสามารถรีบ burst damage ครับใช้ buff cool buff ทุกอย่างเพื่อฆ่ามันก็ได้มิเช่นนั้นบอสตัวเนี้ยหลังจาก เกิดมาสักพักหนึ่งแล้วมันตายช้าเนี่ยมันจะตีแรงมากๆเลยนะมีท่า spike attack ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับมี2 quest นะครับที่เราต้องรู้ก็คือ1ครับ ถ้าเราตีบอสแล้วมีหัวใจตกจากตัวบอสนะครับเราจะสามารถเรียก quest เงินได้ซึ่งเงินตกกองหนึ่งเยอะมากๆเลยนะครับบางทีตก5เท่าไหร่นะ500,000ล้านหนึ่งนะครับอะไรแบบนี้นะแล้วก็ ถ้าหัวใจไม่ตกเราจะไม่สามารถเปิด quest นะครับ เงินได้ แล้วก็ที่เสาที่อยู่ข้างๆ quest เงินเนี่ย ถ้าใครเห็นตรงภาพที่ผม pause ไว้เมื่อกี้นะครับที่เป็นวงน้ำเงินกับวงแดงก็ให้ไปดูวงหนึ่งจะเป็น quest เงินวงหนึ่งจะเป็นที่กดจบ quest ที่เราฆ่ามอนตอนอีลีน่าเนี่ยนะ ฆ่ามอนไป10ตัวเนี่ยมันจะมากดจบ quest ตรงนี้นะครับ ถ้าใครข้าม quest ฆ่ามอน10ตัวมาก็ไม่ต้องกดเสาที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเสาที่เอาไว้จบ quest นะครับให้ทำเสาเงินอย่างเดียวก็ได้ เห็นไหมฮะเงินที่ตกโคตรเยอะเลยส่วนใครที่ บอกว่าเงินมันเศษตังค์ว่ะเสียเวลานะครับเพราะว่าเราจะต้องตีมอนทั้งหมด45ตัวเลย quest เงินถึงจะจบได้นะครับ ใครบอกว่าเงินมันน้อยมันเสียเวลาคุณสามารถข้าม quest เงินโดยการเดินเข้า warp ไปเลยก็ได้ เมื่อเข้า warp มาครับ จะเป็นจุดที่เป็นมอน berserk นะฮะ เกิดหลายตัว ให้เราตีมอนเนี่ย กองแรกก่อนนะครับตีมอนกองแรกเมื่อตีถูกตัวเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยมอนตัวแรกเนี่ยมันมักจะอยู่ตัวหน้าๆเลยนะไอตัวสำคัญสำคัญเนี่ยพอตีปุ๊บเนี่ย ลูกกรงมันจะหล่นลงมาแล้วเมื่อกี้ผมวงแดงไว้ให้ดูนะครับลองย้อนภาพกลับไปดูได้ก็คือวงแดงเอาไว้ว่า ลูกกรงนั้นแหละเป็นตัวจริงครับถ้าตีโดนตัวนั้นเนี่ยบอสที่ชื่อชานอสจะเกิดขึ้นมานะครับ ให้เราไปลุมตีตัวนั้นลูกกรงอื่นเป็นตัวปลอมทั้งหมดเราจะตีหรือไม่ตีก็ได้ให้เน้นตีที่ลูกกรงที่ผมวงเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มาคุย quest ในห้องอาชิเมเดียน ซึ่งตรงนี้ครับจะมี mini quest อยู่นิดนึงก็คือไอ้ลูกน้องอ้วนๆเนี่ยไอ้ตัวUndead Golem เนี่ยถ้าเราฆ่า 5 ตัวนะครับฆ่าทั้ง 5 ตัว เราจะสามารถกดจบ quest ที่หลอดสีฟ้าๆได้ แต่ถ้าเราฆ่าไม่ครบ 5 ตัวแต่บอสอาชิเมเดียนตายก่อน เราไม่จำเป็นต้องกดจบ quest ก็ได้นะครับ และคำเตือนครับบอสตัวนี้มี skill Silence นะครับ แล้วก็สามารถเรียกลูกได้ ถ้าเราทำ damage ไม่ทัน ลูกมันจะเกิดมาหลายตัวนะครับ แต่มันจะมีตัวจริงเพียงตัวเดียว ชื่อว่าฮานอส คือถ้าเราไม่ตีลูกที่ชื่อฮานอสนะครับ ในขณะที่บอสอาชิเมเดียนเรียกลูกออกมาเนี่ย เราจะตีบอสไม่ได้เลย มันจะขึ้นว่า miss ตลอดเวลานะครับ จนกว่าเราจะฆ่าฮานอสได้ ถึงจะตีอาชิเมเดียนได้ เสร็จจบจากห้องนี้คุย quest ตามภาพเรียบร้อยให้เราเดินมาตามทางครับ จะมาพบกับทหาร 3 ตัวตรงนี้นะ ก็ให้เพื่อนที่มาถึงที่นี่คนแรกเนี่ยลากทหารเข้ามุมครับ แล้วทำการตีทีเดียวนะครับ ตีทีเดียวให้มันโดน 3 ตัวไปเลย โดยให้ชิลหรือวอลเป็นคนแทงนะครับ แล้วจะสบายขึ้น FB มีล็อกหมู่ก็ล็อกไปเลยนะครับ หามุมสวยๆ พอมันยืนชิดกันเนี่ย เราก็ล็อกทีเดียว ถัดไปครับห้องนี้ครับบอสชายันครับ เทคนิคสำคัญที่สุดเลยคือ skill ที่ชื่อว่า Wing of Protect ครับ ใครยังไม่มีไปหามานะครับ เป็น skill ที่เราได้หลังจากเราทำ quest ปีกเรียบร้อยแล้ว skill เนี้ยมันจะช่วยในการรับ damage ได้หนึ่งครั้งครับ โดยไม่สนว่า damage นั้นจะแรงแค่ไหน ไอ้เจ้าชารยันเนี่ย มันจะเกิดหลังจากเราเคลียร์มอนกองนี้เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเริ่มตีบอสชายันเนี่ย ไปสักนิดนึงเนี่ย มันจะมีช่วงที่บอสเนี่ย บอกคำเตือนเราครับ ที่ซ้ายล่างจอในช่องแชทนะฮะ มันจะเตือนเราครับแล้วทำการกระโดดหายตัว มันหายตัวเมื่อไหร่นะครับ ให้กะเวลาประมาณ 1 วิแล้วกด buff ปีกทันทีนะครับ Wing of Protect เพื่อรับ damage ในฮิตถัดไปของบอสนะครับ เห็นในภาพไหมครับ ผมกดปีกแล้วนะฮะ แล้วบอสก็ตีเลยครับ มันจะตีโดนปีกแทน แต่ถ้าคุณไม่กดปีกนะครับ โอกาสโดน one hit kill ตายสูงมากนะฮะ ชิลในตี้ผมยังร่วงเลยนะ ชิลยังร่วงนะครับ วิยังร่วง ไม่ว่าอาชีพอะไรมีโอกาสร่วงทุกอาชีพนะครับ เมื่อฆ่าได้แล้วเนี่ย ใครมั่นใจใน damage ว่า 2 อเนี่ย ทันแทมปัสก็ให้เข้ามาเลยนะครับ แล้ว burst damage ใส่แทมปัสหลักการเนี่ยไม่ยากครับ อย่าลืมว่าอาชีพอย่างวออย่างชิลอย่าง Gladiator พวกนี้มี skill ที่เรียกว่า suppression ทั้งนั้นครับ พยายามช่วยกัน suppression ใส่บอสครับ พยายามผลัดกันน่ะคนละที 2 ทีนะครับพั suppression น่ะเพื่อให้บอสยืนนิ่ง ยืน stun นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ และเราจะได้เปิดพวก buff Bloody Spirit ของวอนะ พวก buff หน้าแดงของชิลเนี่ยนะ หรือของ GL ก็ได้นะครับ พวกนี้จะได้เปิดยืนทิ้งไว้เลยนะครับ เพื่อทำ damage ให้ไวที่สุด แทมปัสยิ่งตีช้า บอสจะยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือมันจะยิ่ง silence มันจะยิ่ง suppression ใส่ผู้เล่นน่ะแบบหมู่เลยคือแบบปาร์ตี้เป็น AOE นะครับ รัวๆเลยเนี่ยอย่างในคลิปเนี่ยมีคนโดน suppression มีคนโดน silence ทำให้ damage มันขาดไปนิดนึงนะครับเกือบตายจนผมต้องกดยาวระดิกกันเอาไว้นะครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็สามารถจบดันแทมปัสได้แล้วไม่ยากครับมันอยู่ที่แรกๆเนี่ยถ้าลองทำตามคลิปอาจจะมึนๆหน่อยแต่ถ้าเกิด เราลองทำเรื่อยๆและทำความเข้าใจกับจุดที่ผมพูดนะครับหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้ คือถ้าเราทำความเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะเริ่ม get แล้วว่า เราต้องทำอะไรบ้างหน้าที่เรา เราเล่นอาชีพนี้เราต้องยืนตรงไหนเราต้องยืนยังไงไม่ให้เป็นภาระเพื่อนยืนยังไงไม่ให้โดน damage บอสหรือโดน skill บอสหรือกด buff จังหวะไหนที่ทำให้เราเนี่ย save ชีวิตตัวเองสุดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลอง จับจังหวะดู จบครับเทคนิคการลงดันแทมปัสนะครับ ใครดูแล้ว ก็ยังไม่ get อยู่ดีฟังที่พูดก็ยังไม่ get สามารถคอมเมนต์นะครับหรือทักส่วนตัวมาถามก็ได้นะครับหรือกระซิบในเกมก็ได้ถ้าผมอยู่หน้าจอนะแต่ถ้าใครดูแล้วชอบโอเคก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเผื่อมีเพื่อนที่ยังเล่นไม่เป็นก็เอาคลิปไปให้เพื่อนดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ บักกี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอ กันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ติดตามรับชมกันนะที่ channel นี้นะฮะ Vertex XD Loka สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ